สวัสดีครับทุกคนนะครับคลิปนี้ก็จะมา เพิ่มนะครับ ฟอนต์ตัวอักษรลงไปใช้ใน CANVA นะครับอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า CANVA มันก็จะมีฟังก์ชันของการปรับตัวหนังสือหรือปรับตัวอักษรนะครับที่สามารถที่จะ ใช้ฟอนต์ตามที่เราต้องการได้นะครับอย่างเช่น สมมุตินะครับอันนี้นะครับ แล้วก็แถบด้านบนตรงนี้มันก็เหมือน Word Excel แล้วก็ PowerPoint ใช่ไหมครับมีการปรับตัวหนังสือเนี่ยคือเลือกฟอนต์นะครับเลือกชนิดของฟอนต์นะครับอันนี้ก็คือปรับ ขนาดของตัวอักษรนะครับเปลี่ยนสีตัวอักษรแล้วก็เป็นตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้นะครับชิดหน้า ชิดซ้ายชิดขวาแล้วก็กึ่งกลางแล้วก็มีกำหนดหัวข้อข้างหน้ามีหมายเลขข้างหน้าก็เหมือน Word กับ Excel กับ PowerPoint นะครับมีเอฟเฟกต์เช่นเดียวกันนะครับมีการทำให้ขยับด้วยนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาเพิ่ม ตัวอักษรฟอนต์ตัวหนังสือนะครับที่จะมาใช้ใน CANVA นะครับอย่างที่เป็นอย่างที่ทราบมาดีเห็นไหมครับว่าถ้าเราเลือกที่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับตัวอักษรมันก็จะมีฟอนต์ให้เราเลือกเยอะมากเลยนะครับที่มีใน CANVA นี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเลือกใช้แบบไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเราอยากเพิ่มนะครับในหน่วยงานราชการของเราบางทีคุณครูอยู่ในโรงเรียนก็อยากจะใช้ฟอนต์ที่มันเป็นทางการใช่ไหมครับก็พวกฟอนต์ไทยสารบรรณที่ขึ้นต้นด้วย ที เอช ข้างหน้านะครับก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับโดย บัญชีที่จะเพิ่มฟอนต์ลงไปได้นะครับก็จะเป็นบัญชีโปรที่จ่ายตังค์หรือเป็นบัญชี for education นะครับก็คือเพื่อการศึกษานะครับก็จะสามารถอัปโหลดฟอนต์เพิ่มลงได้นะครับวิธีการนะครับอย่างเช่น เราจะเพิ่มนะครับก็ง่ายๆนะครับเราก็ทำการไปเลือกที่ ข้อความตรงนี้นะครับมันก็จะมีหัวข้อให้เลือกใช่ไหมครับนี่นะครับมันจะมีคำว่าเพิ่มฟอนต์แบรนด์ของคุณนะครับแล้วก็คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับอ่ามันก็จะมีว่าเราสามารถที่จะเพิ่มโลโก้ได้เพิ่มสีได้แล้วก็มาดูที่หัวข้อฟอนต์ตรงนี้นะครับคลิกเพิ่มนะครับแล้วก็มันจะมี ตรงที่บอกว่าอัปโหลดฟอนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะมีปุ่มที่บอกว่าเพิ่มใหม่นะครับแล้วก็ถ้าเราไม่เพิ่มใหม่มันจะมีที่เราเพิ่มไปแล้วพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะลบทิ้งได้นะครับแต่อันนี้เพิ่มใหม่วันนี้พอดีในบัญชี CANVA ของครูอ้นเองยังไม่มีฟอนต์ไทยนะครับฟอนต์ไทยซึ่งครูอ้นก็โหลดโหลดมาแล้วนะครับ นี่นะครับจะเป็นตระกูลที่ขึ้นต้นด้วย ที เอช นะครับเป็นตัวหนาตัวบางตัวเอียงแบบนี้ก็โหลดมาประมาณห้าสิบเจ็ดฟอนต์นะครับวันนี้ก็จะได้อัปโหลดลงไปใช้ใน CANVA นะครับวิธีการก็คือนะครับคลิกที่เพิ่มใหม่นะครับแล้วมันก็จะเด้งไปหน้าที่เราเลือกไว้นะครับอันนี้ครูอ้นเลือกทั้งหมดเลยห้าสิบเจ็ดไฟล์ ห้าสิบเจ็ด ฟอนต์นะครับ มันก็จะถามว่าโปรดยืนยันสิ่งต่อไปนี้นะครับ การอัปโหลดฟอนต์ที่กำหนดของฉัน แสดงว่าฉันทราบว่าฉันคือเจ้าของหรือมีสิทธิ์ใช้ฟอนต์เหล่านี้ เพื่อจุดประสงค์ตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็คือฟอนต์ไทยสารบัญพวกนี้เป็นฟอนต์ที่ดาวน์โหลดใช้ฟรีอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถคลิกอัปโหลดไปได้เลยนะครับ คุณสามารถเลือกฟอนต์ได้เพียง ยี่สิบ ไฟล์ต่อครั้ง อ๋อ มันบอกว่าให้เลือก ยี่สิบ ไฟล์ต่อครั้งนะครับ โอเค แล้วก็เลือกใหม่นะครับ เลือกไปแค่ ยี่สิบ ฟอนต์นะครับ อ่า ถึงไทย โกโฮ ตรงนี้ไม่รู้กี่ กี่ฟอนต์ อ่า กูลืมแยกไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวขอ ไปเลือกให้มันเป็น ยี่สิบ จะถึงฟอนต์ไหนนะครับ อ่า โอเค ถึงฟอนต์ตรงนี้นะครับ เค สอง ดี อ่า เดี๋ยวก็มาเพิ่มใหม่นะครับ อ่า พอดีก็ยังไม่เคยเพิ่มทีละหลายฟอนต์นะครับ เพิ่มปกติก็เพิ่มทีละหนึ่งสองฟอนต์นะ ตอนนี้ก็รู้แล้วละครับว่ามันเพิ่มได้ครั้งละ ยี่สิบ ฟอนต์นะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มไปนะครับ แล้วก็คลิกอัปโหลดนะครับ มันก็จะใช้เวลาโปรดรอสักครู่นะครับ มันก็จะทำการอัปโหลดลงไปใน CANVA ของเรานะครับ ก็พยายามไปโหลดฟอนต์ที่เขาให้ใช้ได้ฟรีนะครับ ไม่ได้เพื่อเชิงพาณิชย์อะไรแบบนี้จะได้ไม่ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ มีฟอนต์ที่อยู่ในฟอนต์อัปโหลดของคุณอยู่แล้วนะครับ ก็คลิกอัปโหลดรายการที่เลือกไปเลย มันอาจจะมีฟอนต์ที่ซ้ำกันที่ครูอ้นลงไปแล้วนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าฟอนต์ที่ขึ้นต้นด้วย ที เอช ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปเพิ่มอีกนะครับ ในส่วนที่เหลือ ไปเพิ่มไปอีกรอบหนึ่งนะครับ พอดีครูอ้นต้องการที่จะเพิ่มตระกูล อ่า ที เอช สารบัญพวกนี้นะครับ ฟอนต์ไทยพวกนี้เข้าไปให้ครบเลย เผื่อเวลาใช้ในบางทีนะครับ ในการทำฟอนต์ที่เป็นใบงานอะไรแบบนี้เด็กๆก็จะได้อ่านง่ายคุ้นตากับฟอนต์ที่อยู่ในหนังสือนะครับ ก็สามารถฟอนต์อัปโหลดฟอนต์ลงไปได้นะครับ ย้ำว่าอันนี้ก็คือสามารถอัพได้ในบัญชีโปรที่เราจ่ายตังค์หรือบัญชี for education นะครับ ก็คือบัญชีเพื่อการศึกษานะครับ ที่สามารถอัปโหลดลงไปได้นะครับ เดี๋ยวฟอนต์ไทยนะครับ ที่ใครอยากจะดาวน์โหลดลงมาใส่ เดี๋ยวควรจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้นะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้คือเอามาหมดตระกูลไทย ที่ใช้ในระบบราชการและฟอนต์ราชการที่ที่มีนะครับ อันนี้ครูอ้นลงไปทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างคลิปก็สำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดลงก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้นะครับ มันมีฟอนต์ซ้ำกันนะครับ ก็สามารถกด คลิกข้ามไปได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับตระกูล ที เอช ที่ลงไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะลงมาหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็กดปิดกากบาทไปนะครับ แล้วเราก็ ลองมา เปลี่ยนฟอนต์ดูนะครับ ว่าตระกูล ที เอช ตระกูลฟอนต์ไทยเมื่อกี้ที่เราลงไปขึ้นมาหรือยังนะครับ แล้วก็พิมพ์ที่การค้นหาได้นะครับ พิมพ์ขึ้นต้นด้วยว่า ที เอช นะครับ เจอไหม อ่าใหม่นะครับ อ่ะ ก็จะมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีมาให้เราเลือกแล้วนะครับ พวกไทยสารบัญอะไรพวกนี้ของเราก็จะมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ไปเลือกใช้ได้นะครับ นี่ครับไทยสารบัญนิวพวกนี้ก็จะมาแล้วนะครับ ลองเปลี่ยนดูอ่าเห็นไหมครับ ก็จะมาแล้วก็นี่คือวิธีการอัปโหลดฟอนต์ลงไปนะครับ หรือเราจะมีฟอนต์ลายมือสวยๆ ที่ดาวน์โหลดมาจากเว็บฟรีต่างๆ ก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนนี้เพิ่มลงไปได้นะครับสำหรับการเปลี่ยนฟอนต์ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับครูอ้นเองก็ทำไว้เพื่อทบทวนตัวเองบางทีก็ลืมก็จะได้กลับมาดูคลิปของตัวเองนะครับ วันนี้สำหรับ คลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ